สวัสดีครับผมเบจคนเดินป่านะครับผม
ครับ สวัสดีครับ จี เอ็กซ์ ทู ครับผม คนดีคนเดิมครับ
สวัสดีครับ ตักนะครับ
สวัสดีครับ ฮันนะครับผม
สวัสดีครับ จินดานะครับ
สวัสดีครับ ผมเบสนะครับ
นะครับผมก็วันนี้เรามารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะพาพี่ๆเนี่ยไปหาสองแม่ลูกนะครับที่ อาศัยอยู่ในป่านะครับวันนี้เราก็ได้เอากับคุงกับข้าวมาด้วยนะครับผม นะก็จะอยู่ในกระเป๋านะครับพี่ๆไม่รู้ว่าคุณยายเนี่ยนอนในกระต๊อบหรือเปล่านะครับผม นะก็โอเคเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางไปดีกว่าเลยนะครับผมก่อนที่จะไปนะครับผมขอคนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งตามให้พวกผมด้วยนะครับผมโอเคไป เราไปดีกว่า
เพื่อนเดินเราเดินทางดีกว่า
ใช่เมื่อวานเนี่ย
ไปเลยครับ
คุณยายเนี่ยไม่อยู่นะครับผมนะเราจะเรียกว่าคุณยายนะครับเพราะว่าอายุเนี่ยเยอะแล้วนะครับผม
เราจะไปดูว่าเขาอยู่ไหมหลังจากที่เมื่อวานเราสร้างกระต๊อบให้เขาเสร็จแล้ว
อืมเมื่อวานเนี่ยเราสร้างกระต๊อบก็ ยังยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับผมวันนี้เราเอาไฟชีตมานะครับผมเพื่อที่จะมาล้อมรอบนะครับ ไม่รู้ว่าคุณยายเนี่ยนอนในกระต๊อบเปล่านะ
เป็นป่าแบบนี้เลยนะครับ
อ๋อลืมวันนี้เราเอาหมอนแล้วก็มุ้งมาด้วยนะครับ
ไปดูคุณยายว่าคุณยายอยู่ไหมครับ
ยายครับ
ครับผม
ยายอยู่ไหมครับ
คุณยายเขาอยู่ไหม
ไม่รู้ สอนนะ
ไปไปดูว่าไม่อยู่วะ
ได้ครับกูมือ
คุณยายครับ
ดูคุณยายกันเลยนะครับ ว่าแกอยู่บ้านไหมครับ
เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าคุณยายเขาใช้ชีวิตยังไงนะครับ
อืมเฮ้ยเขาอยู่อ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
คุณยายยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ
เขานอนอยู่นะทุกคน
ข้างลำบากหน่อยนะครับ
คุณยายนอนอยู่นะครับ
เอ๊ะเรามารอบนี้เขาอยู่นะ
เมื่อวานเนี่ยเขาไม่อยู่แต่ว่าเขาอยู่คนเดียวอะ
ลูกเขาไม่อยู่เอ้า ลูกเขา
ไม่รู้ดิ ไป
ยายอยู่ไหมพี่
อยู่
อ๋อยายเขาอยู่นะครับผม
ไหน
นั่นน่ะ
อืม
หายาย นี่ก็เป็นท่อนที่เขาเคยอยู่นะ
กระต๊อบที่เราสร้างใหญ่ปลูกนะครับ
ไปมีเรื่องแจะ
เมื่อวานฝนก็ตกนะครับพี่
เมื่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาเลยครับ
สวัสดีครับ
ไป คุยกับแกหน่อยนะ เมื่อสวัสดีครับผม อ่ะเป็นไรอ่ะเจ็บขา อ่ะ
ของเฉอ
อื
ต้องพูดกะเหรี่ยงกันสอนเขาฟังภาษาไทยไม่ค่อยอืม
ม ต้องพูดกะเหรี่ยงใช่ไหม น่ะอ้อมหมีไว้หรือยัง ฮะอ้อมหมีไว้หรือยัง
เอามือเลย
<laughs> มันจำไม่ได้
มันก็ล่างวะ
ยายบอกว่ายายกินเสร็จแล้ว กินข้าวแล้ว
อืม
อืม เออวันนี้
น้อง น้องได้นั่นแหละ
เอามือเยอะ
อ๋อปลา
ยายบอกกินข้าวกับปลา
ใช่ครับผม
ยายไปหาปลามาจากไหนวะ กลับไปเอาปลามาจากบ้านมา
ฮะ
อืม
เมื่อพูดแล้วลูกคุณยายอะ
ก็มือพูดว่ะ
เมื่อพูดว่าคนไหน
โอ้ลีจง
อ๋อเขาบอกว่าลูกเขาเขากลับไปส่ง
อ๋อไปเรียน
แล้วก็ให้ลูกเขาไปโรงเรียนแล้วนะครับผม
อืม
อ่ะแล้วทำไมแล้วก็เมาแล้วโอ้แล้วไงไหนก็โอ้ทงหยงเหมือนนั่นเลย
ไปเรียน
ฮะ
โอ้หมาดิ
แจ้งเก๋
người sang quê người mấy
อ๋อ ยายเขาบอกว่าอยากจะอยู่เงียบๆอยู่คนเดียวนะครับผม อืม แล้ววันนี้เฮ้ยเดี๋ยวเอา กับคงกับข้าวมาให้ด้วย เรามาทำอาหารกินกันวันนี้
อ่าฮะ
ใช่ครับผม
เนาะ
โอเค
มามาทำอาหารให้ยายเขากินกันดีกว่า
โอเคไป
ไปกันเลยครับ
แล้วก็จะจุดย่างหน่อยนะครับ เนื่องจากเมื่อวานฝนตกด้วย ไม้มันก็จะชื้นๆหน่อยนะครับ
อืมจะลำบากหน่อยใช่ไหม
ใช่จะลำบากนะ
กินน้ำกินกาแฟ
เพราะว่าเราก็กินข้าวมาจากบ้านแล้วนะ อืม นี่นะครับพี่ๆก็จะเป็น ก๋วยเตี๋ยวนะ ที่สอนเนี่ยซื้อมาให้นะครับผม น้องเท่าไหร่อ่ะ
เอาไม่ได้
เอาอะไรนะเพื่อเตอเอาเชอะ
เตะปาก
เกี่ยวมาเอา
มาไม่ใช่เนี่ย
มันเนน้ำไม่น่ะเฉยๆเฉย
Sợ sợ sợ
เนเบอร์เฉยๆเฉย
gì bữa
อืมเขาบอกว่าเมื่อคืนนะเขานอน ฝนตกนะแต่ว่าเขาไม่เปียกนะครับ ก็ยังพอนอนได้นะ
จะแขวนก็จะแขวนก็
เป็นใช่ใช่
我上别么会内呢。
เป็นใช่ครับอ่ะ
ยิ้มเหมือน นี่เลยโอ้โห ลูกชายเขาเนี่ยกลับไปเรียนแล้วนะครับผมเมื่อวานเนี่ยเขาน่าจะกลับไปส่งนะครับ
ตอนนี้ไฟก็เริ่มติดแล้วนะครับ
อืม
我สอนนะ
นี่ตอนนี้ฝนก็เริ่มมาปล่อยๆแล้ว
เอา อันต่อ
ช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงฤดูฝนนะครับผม
นี่นะครับ วันนี้ผมก็อ่าอ่ะ
สยามสอน
ตอนนั้นที่กูไทยอ่ะปล่อยบอลให้
นี่นะ เตือนให้กูท่ากันนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไทยนะ
โอเคครับผม เดี๋ยว
กว่าสภาพกูไม่น่าจะได้
เรามาก่อไฟกันเลยดีกว่า กินกาแฟ
นี่ก่อไฟกินกาแฟใช่ไหมเนี่ย
ออกไปกินกาแฟยายหิวข้าวยังอ่ะ หิวข้าวยัง เนอะสาว สาวเว้ยเอาเมียวะ
อ๋ออยากกินเสร็จแล้วแต่มองยังไม่ค่อยหิวอะไร
ฮะ
เออพอกินเสร็จแล้ว
เดี๋ยวเขาจะกินก๋วยเตี๋ยวต่อนะครับเพราะว่า
ไม่
กินเลยไหมให้ยายเราทำให้ยายเลยไหมให้ยายกินเลยแล้วก็เราก็จะต้มกาแฟกินกัน
ทำไม่ใหญ่ก็ได้นะ
เออ
ใช่
ทำด้วย
เฮ้ยใส่ได้ไหมอ่ะเดี๋ยวแกะให้มา
ใส่
ต้องมีแล้วมั้ย
ใครมีน้ำเอาน้ำมาหน่อยนะล้างจานหน่อย
มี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 
นี่ไง
เอามาให้มา
น้ำที่เราเอามาให้ ยายเขา
ตอนนี้เรา
โอ้ดีนะครับ
ขวาแล้วล้างจาน ให้ยาวอยู่แล้ว
แล้วคุณยาย พี่เมย์ไถโอแล้วไงคนไหนเลยเมโอทองโยแดเพนไหนเลย
อยู่ลองคุยในเลยไป
อ๋อยายเขาบอกว่าเขาจะอยู่ที่นี่อีกสักพักหนึ่งอีกสองสามวันค่อย
อืม
อืม
กลับลงไปข้างล่างอีกทีหนึ่ง
แต่เมื่อวานคือเมื่อวานนี้คือเขากลับบ้านใช่ไหมส่งลูกมาใช่ไหม
ใช่ใช่เขาบอก
เขาบอกไปส่งลูก
ที่เรามาเราไม่เห็นเขาอะแล้วกลับไปส่งลูกเขามาโรงเรียน
เขาน่าจะให้ลูกเขากลับไปเรียนนะ
อ่าแล้วน่าจะขึ้นมาเมื่อเช้านี่มั้ง
อืมอืม
อืม
ใช่นะเพราะเมื่อวานเรามาทั้งเรามาก็พักหนึ่งแล้ว
เมื่อเช้าแล้วใครเป็นอะไรก็โรยน้ำมันเนื้อที่เธอลึก
อืม
ไพ่ไพ่ไพ่ใหม่ใช่นั่นเลยยายชื่ออะไรครับ
น้ำเมยนั่นแหละ
กะจิ
กะ
อ๋อ
ยายบอกยายชื่อกะจิ
อืมอืมกะทิ
อืม
ไฟก็เริ่มลุกแล้วฮะ
มีแค่ยาวหรอปะ
ใส่ใส่ให้ยาย
โอ้ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวขาไก่พี่น่ากินมากเลยอะนะ
อืม
เห็นว่าก็สอง
<laughs> อ๋อคุณยายครับนี่นะ
คุณยายกินอะไรครับ
นะเราก็จะมาช่วยเท่าที่เราช่วยได้นะสอน
ก็ ก็
ครับ
อืม
ตรงนี้เราก็มีอะนะเตรียมพวกมุ้งผ้าห่มมาเลยนะ
อืม
มุ้งหมอนไม่ใช่ผ้าห่มมาอีกละ
เอาเอาเพราะเอาหมอนเอาเพราะเอา
มุ้ง ใช่
มุ้งมาให้ยายใช่ไหม
เดี๋ยวเราเราจะกาง
ใช่
มุ้งก็สำคัญ
รอบๆเนี้ย เราจะกางให้หน่อยปิดเหมือนปิดอะไรเงี้ยเผื่อเผื่อลมอะไรเข้า
อืมเดี๋ยวเราจะเอาไปชิดพะยาง
ปิดข้างๆให้นะ
ข้างๆหน่อยนะเพราะมันโล่งโจ้งเลยนะครับผม
อืม
แล้วก็มาแก้ไขให้คุณยายนะครับ
ใครกินกาแฟกันบ้างเนี่ย
กินกินมากิน
กิน
กินอยู่นะ
กินไหมเลิกเช้ากิน
ก่อนจะมาผมก็ได้กินข้าวมาละ
เอาพี่นันกินเลย
มือปัดไฟไม่เป่าเว้ยจะตีเหรอ
นะนันจี้กินเลยไม่ต้องเกรงใจ
อ๋ออ๋ออ๋อน้องในซามู
ไม่ต้องเกรงใจ
กินเลยกินเลย
ผมก็ลืมใส่อันนี้ให้โทษที ยายใส่เอานี้ไหม
อาม่า
ใส่ไหมยาย ไม่ไม่เอาใช่ไหมโอเค
อืม
โอเคเดี๋ยวเรามาต้มน้ำ
น้องมือเบาๆแจกสิละ
กินกาแฟกันดีกว่า
เดี๋ยวให้ยายกินคงกินข้าวอะไรเสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกับเขาอีกทีนึง
อ่า
อืม
ก็สัมภาษณ์แกอีกทีนึง
อ่า
โอเคมาต้มน้ำกันเลย
อ๋อ
ได้
ได้ได้
คุกเออคุกเออ
ร้อนละ คุยกันแน่
มากินกาแฟกันดีกว่า
อยู่อยู่อยู่
นะคุณยายกินข้าวเสร็จแล้วนะครับ
เดี๋ยวเพื่อน
กินกาแฟแล้วมีพลังเปล่า
อืม กินกาแฟแล้วมีพลัง เห็นเห็นเห็นหน้าเมียแล้ว
ชื่นใจ
กินกาแฟแล้วมีพลังเห็นหน้าเมียแล้วเครียด
โอเค
อ๋อ
ฝนตกแล้วนะทุกคน แต่ตกไม่แรงมากนะครับผม
เดี๋ยวเรา กินอะไรกันเสร็จเดี๋ยวเราจะนี่นะกางผักชีให้ยายเขานะ
ใช่ ตอนนี้ก็ฝนก็เริ่มลงเม็ดหน่อยๆแล้ว
อืม
ใช่
这个地下有，
วันนั้นนะกะ
啊，
แค่แค่ไหนกันนะ
啊，那个是八不八呀？
เออมากินเหล้าไหมกินเหล้าไหมเดี๋ยว
那对了，
มาครั้งหน้าเดี๋ยวเอาเหล้ามาฝาก
那，
สักครึ่งขวด
พี่เอาเวลมีซาลีบา
เอาไหม อาอายุเท่าไหร่แล้วนี่
เสาช้าแหละ
เนินเนินสาวเช้าอยู่เลย
หกสิบเก้า
หกสิบเก้า
หกเก้านะทุกคน
โอ้
โอ้โหหกสิบเก้าพี่ ผมยังไม่ขาวเลยนะ แม่ผมนี่หกสิบนี้ เริ่มแล้วนะ อืม หกสิบเก้า
โอ้หกสิบเก้า
ดูเขายังแข็งแรงนะ
โอ้มึงสักเต็มตัวเลยนี่
คุณยายก็ยังแข็งแรงอยู่นะครับหกสิบเก้า
อืม
เดินข้ามเขาก็มาไกลอยู่นะครับ แข็งแรงมากเลยครับ
ตัดอะไรบ้างหมดเนี่ยฮะ
แต่มึงก็มึงมึงยังเศร้ามึงพูดเนี่ย
ผีเน่า
อืม
มึงก็มึงยังเศร้ามึงพูดจงไง
อืม
อืมแล้วโอ้นะ
อืม
ที่เมื่อวานไม่อยู่คือเขาลงส่งลูกเขานะ
อืม ทิ้งตังค์ไว้เขาสักห้าร้อยไหมตัก ฮะ
ไม่ได้
อ๋อป่ะไม่ได้พกมาเลย
ไม่ได้พกมาเลย
อืม
โอนโอนได้ไหมครับ
โอ้ในป่าเนี่ยนะ
เขาจะซื้อ เขาจะซื้อของในป่าใช่ไหมฮะ
ก็ เรามาหลายครั้งนะครับพี่นะไม่ได้เอ่อถ่ายยายแบบจะๆครั้งนี้ก็ เราก็ได้มาถ่ายยายแบบติดๆเลยนะครับผมเรามาสัมภาษณ์คุณยาย
แรกๆนี้ ใช่แรกๆยายนี่ไม่ยอมคุยกับเราเลยนะเงียบ
ใช่ไหม
เงียบ
อืม
กลัวแล้วแหละว่ามีใครมาหา
เออน่าจะกลัวด้วยแหละ
ใช่อยู่กลางแล้วเรามากลางคืนด้วยไงที่เรามา
ใช่มากลางคืนใครๆก็กลัว
อืม
อืม
อืม แล้วเรามาสร้างกระต๊อบให้เขาเขาคง เขาคง
น่าจะรู้เรามาดีนะ
ยอมคุยกับเราใช่
น่าจะรู้เรามาดีไงเขาน่าจะรู้เรามาดีเขาเลย
อืม
ยอมคุยกับเรานะ
อืม
โอเคกินกาแฟแล้วเสร็จเดี๋ยวเรามุงไปเช็คเขาดีกว่า
อืมใช่เดี๋ยว
เพราะว่าฝนเดี๋ยวฝนเริ่มลงเม็ดละ
เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราจะกางมุงไฟชีให้เขา
อ่าแล้วก็มีมุ้งเราเอามุ้งมาด้วยนะมุ้งหมอนหมอนก็มีสอง
มุ้งผ้าห่มมุ้งแล้วก็หมอน
โอเค
ใช่
บรรยากาศดีนะ
หมดเลยก็
เนี่ยขยะ นี่
ครับไปเลย
เมื่อเหรอ
เมื่อไหร่
ไม่ได้จะ
แค่แน
ตายข้างในกา
่
เมื่อไหร่
เขาตะป
เออูกินแล้วครับ
嗯嗯，三个方向没有对。
อืม ใบไม้เพียบ
โอ้ยเหรอพ่อ ตัวข้างล่างก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับอยู่นี่
นี่ก็จะเป็น ที่คุณยายกับสองแม่ลูกเนี่ยมาอาศัยอยู่นะครับผมแรกๆเลย
แล้วเดี๋ยวเรากางไปชี้ให้เขาดีกว่า
ไว้เหรอวันไหนน้องไว้ไหน
啊，我要。
มา เดือดก็ไม่ใช่
เดี๋ยวเราจะมากางไฟชีสแล้วก็กางมุ้งให้เขานะครับผม
เดี๋ยวก็กลางเลย เราก็หาเท่าที่เราหาได้นะ
อืม อืมการสักครั้งหนึ่งก็ยังดีจะได้แบบ
อืม
ฝนเนี่ย
แดดมันส่องมาทางเนี้ยพระอาทิตย์ตกทางเนี้ย
อืม
กันแดดกันฝนเขาด้วย
我我要
นี่มุ้งใช่ไหม
มุ้งใช่ เตรียมมาให้คุณยายนะครับ
มาเดี๋ยวเราช่วย
เชือกมาด้วยนะ
ช่วยกางไฟชีสกัน
เก็บกระเป๋าไว้ข้างล่าง
เขาจะได้นอนแบบไม่ต้องโดนฝนนะ
มัดมัดขอบไปเลย
นี่ไอ้นั่นเชอร่าหมอฟอง
อยู่ไป ไปข้าง ไอ้แต่ไฟข้างล่าง ข้างล่างไฟบางไฟนู่นอ่ะมีสี่มุมเจ็ด
ไม่ไม่ลองร้อนไม่เยอะค่ะตัวนี้
เลือดถึง เราเคยลงน้ำเขาเลยจะไปใช้ผู้หญิง
แล้วก็กล่องโลจะลอนละโลจะอะไรอย่างร้อยไปเนี่ยนะ
ผมมึงก้องแล้ว
เอ้ยเอ้ยกันมาตัวค่ะ
เดี๋ยวเราตัดตลาดเขา
อืมอืมเออเออนะ
น้องขอโทษนะ
ให้สู้ๆหน่อยครับ อืม
ประมาณไหน
ประมาณนี้แหละ การพ่นนะ
โอ้ย จังเลยนะ นั่นนั่นนั่นไม่มาก็จะจ่องอ่ะเอ้ย นั่นมั้ย
นะ
อาม่ามา
ถูกแล้วเนี่ยสี่โมง
มันสั้นไปตรงเนี้ย นี่เนี่ยไอ้นี่ต้องอยู่นู่นไอ้นี่
เออว่ะก่อน นะ
อาซีเต้ไหนแล้วอาม่า
เบบก่อนนะ
khôngลองใช้เจ้านี้
อ่าก็แต่นะเบอร์ก็
เปิดก็คืออ้วน
เออ กระเป๋าเอาไปเก็บไว้นี่มา
คือดูอ้วนอ่ะโอ้นี่ไม่รู้
เจียนน้องมีลูกไก่ไปสูตรนะเจ๊เหมือนเลย
เฮ้ย
ไม่ดูอันนี้
อ่า อีเชนีเลย
เบส เออถูกแล้วถูกแล้วเออนั่นแหละ
คืนนี้นอนหลับสบายแน่ปะ รับรองไม่มียุงกัด
แต่เบสเทสตั้งนะ
โอ้โห
แต่มียุงกัด
ลองลองเทสดูก่อน ได้อยู่นะ
ได้ปะ
ได้
อ๋อพอดีเลยเราตั้ง
กันยุงได้พอดีเลย
โห
หมอนเนอะ ตัก
ครูคะ
มีหมอนมาให้คุณยายด้วยไม่ใช่เหรอ
พอดีกับกระต๊อบเลย เดี๋ยวยายเอาออกก่อนไหมเดี๋ยว ให้มืดๆเลยค่อยกลางแบบนี้
เอาไหมยาย
นี่ก็จะเป็น หมอนนะครับผมที่พี่ตั๊กแนะนำมา แล้วเราก็ช่วยเท่าที่เราช่วยได้ นี่
โอเคตอนนี้กระต๊อบของเราก็ใช้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะไอ้มุ้งของเรา
หลังจากเมื่อวานที่เราทำไป ก็ต่อเติมให้เขาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
นะวันนี้ ครับผมวันนี้เราก็มาซ้อมแซมเพิ่มเติมนะครับผม เอามุ้งมาแล้วก็ ไฟชีตมากันรอบๆนะครับ
น่าจะพออยู่ได้นะ
เราเอาหมอนมาด้วยนะครับ
อืม เออเรียกอะไรอยู่ ก็ โอเคเนาะก็วันนี้เราเอามุ้งเอาหมอนอะไรมาให้คุณยาย ก็โอเคแล้วแหละ เราก็ช่วยเขาได้เท่า
เท่านี้แหละ
ช่วยได้เท่าที่เราช่วยได้นะครับผม
อืม
อืม
นะเอากับคงกับข้าวมาให้เขา
ใช่
ใช่ครับผม
อืมเราก็ไม่มีเงินอะไรเยอะแยะที่จะให้เอ่อคุณยายเขานะครับ นะก็ช่วยได้ประมาณนี้นะพี่นะ อืม ก็ยายเขาอยากจะอยู่แบบเนี้ยพี่เขาไม่อยากจะกลับไปอยู่ในหมู่บ้านอยู่กับ ญาติญาติอะไรอะไรของเขาอ่ะเขาอยากจะอยู่ในป่าสงบสงบอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
นะเขาอยากอยู่แบบนั้นเราก็ตามใจเขา อืมเราก็ช่วยเขาเท่าที่เราช่วยได้นะครับ
เขาไม่ได้โดนไล่หรือว่าอะไรมันนี่คือคือแบบเต็มใจมาอยู่เองนะ
เต็มใจมาอยู่
ใช่
อืม
มีความวุ่นวายไง
ไม่ใช่ว่าแบบโดนไล่มาอะไรเงี้ยเขาไม่ไม่ได้ไม่ได้โดนไล่หรือว่าอะไรมานะ
ใช่ เราเจอยายด้วยความบังเอิญด้วยนะไอ้ที่เบสมาเจออะ
ใช่
ใช่พอผมมาเจอไง
ใช่
พอขึ้นมาหาผักเราเจอ
ก็เลยบอกพวกเรา พวกเราก็เลยมาดู
อ่า อืมบอกผมผมก็ขึ้นมาก็นั่นแหละ เป็นอย่างที่พ่อผมว่านะครับผม
เนาะคุณยาย ก็
ตอนนี้ผมจะกลับแล้วนะ
เดี๋ยวพวกเราก็จะกลับกันแล้วนะครับพี่ๆวันนี้ก็มาถ่ายบรรยากาศเอาข้าวเอาของมาให้คุณยายนะครับผม
อืม
อืม
เนาะ โอเค ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับพี่ๆเดี๋ยวคลิปหน้าพวกเราจะรวมตัวไปไหนกันอีกก็ฝาก
ใช่ครับ ฝากติดตาม
ติดตามรับชมกันไว้ด้วยนะครับพี่ๆนะที่สำคัญก็อย่าลืมนะครับพี่ๆใครที่เข้ามาดูคลิปของพวกเราช่วยกันกดไลค์กดแชร์
ครับผม
กดเอ่อกดติดตามนะครับพี่ๆให้พวกเราทุกๆคนด้วยนะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกๆคนเลยนะครับพี่ๆเนาะโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงมีเท่านี้เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่ๆนะโอเคบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับ
ครับผมทาร่า
ไปแล้วกันน้อง
ไปแล้วเนาะ
น้องบ๊ายบาย
ไปแล้วกันน้อง อยู่กี่วันนี่ อยู่กี่วัน
โอเคเนี่ยนะ
ไม่โอไม่ไม่โอทงอยู่ไปไหนเลยเลย
น้องนี่เนี่ยนะ
น้องนี่นี่ แล้วก็
สักสองสามวันยายเขาบอก
อ๋อ
อืม
วันนะ
ไปอยู่อีกสองสาม
ไป
โอเค
วันนะครับ
ไว้เจอคลิปไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
โอเคครับผม
อืม
ไปไป ไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่
ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ
ไป
ขอเป็นตัวออกเดินทางกลับบ้านกันนะครับ
เดี๋ยวเราจะขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับพี่ ไปทุกคนกลับกัน